ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ Inverted Fullback ตำแหน่งเก่าในวิถีแห่งฟุตบอลยุคใหม่ ในเกมวันก่อนของลิเวอร์พูลครับ หลายคนได้เห็นว่าคล็อปป์นั้นปรับเทคติกให้กับเทรนต์นักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายของเขาหุบเข้ามาเล่นเป็นกองกลาง บทสรุปคือฟอร์มในวันนั้นของเทรนต์ทำให้แฟนๆชื่นชมว่านี่อาจจะเป็นตำแหน่งใหม่ของเขาก็ได้ เพราะเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม แถมมีการแอสซิสต์ให้เพื่อนอีก 2 ครั้งทำให้ทีมชนะลีดส์ไป 6-1 แต่รู้หรือไม่ครับว่าการเล่นแบบนี้ของฟูลแบ็กเป็นการเล่นในตำแหน่งที่ชื่อว่า Inverted Fullback อย่าลืมนะครับ อยากได้เสื้อตัวเทพ สั่งกันเข้ามาได้เลยที่ inbox ตัวเทพฟุตบอล ขายแค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ ฟุตบอลนั้นนะครับมันเป็นกีฬาที่มีการพัฒนาอยู่เสมอ สมัยโบราณเล่นวางกองหน้ากัน 5 ตัว ในระบบ 2-3-5 พัฒนามาเป็นยุคก่อนหน้านี้ก็ระบบ 4-4-2 คือระบบสมัยนิยม ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น 4-2-3-1 หรือ 3-5-2 กันแล้วแต่เทคนิคเฉพาะของแต่ละคนไป ทีนี้เมื่อระบบมันเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นของนักเตะก็เปลี่ยนไปด้วยครับหนึ่งในนั้นคือตำแหน่งของฟูลแบ็กแนวรับที่ต้องมีความสามารถแบบสารพัดประโยชน์มากกว่าเดิม ต้องทำได้มากกว่าแค่การวิ่งไปเติมเกมและครอสบอลแล้วถอยมาช่วยเกมรับป้องกันประตู พูดถึงตำแหน่งฟูลแบ็กกันก่อนครับ ในยุคคลาสสิกเราจะเห็นระบบ 4-4-2 เป็นที่นิยมมาก โดยเฉพาะในอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ครองความยิ่งใหญ่ในยุคนั้นนะครับมีเกมรุกจากริมเส้นที่เข้มแข็ง นั่นไม่ใช่เพราะแค่ปีกอย่างแรนกิกและเดวิดแบ็คแฮมที่เก่ง แต่เป็นเพราะแบ็กสองฝั่งอย่างแกรี่เนวิลและเดนิสเออร์วินคือคนที่สุดด้วย ในยุคนั้นตำแหน่งฟูลแบ็กมีหน้าที่ป้องกันแนวกว้างของแผงแบ็กโฟร์แน่นอนว่างานหลักคือเกมรับ แต่ตอนที่ทีมเป็นฝ่ายรุกแบ็กจะเติมขึ้นมาช่วยปีกเล่น ทั้งการต่อบอลการรับส่งบอลหรือยามที่ปีกดันสูงแบ็กก็จะช่วยเข้ามาเติมพื้นที่ที่ว่างอยู่ เพื่อป้องกันการโดนสวนกลับเร็ว ต่อมาก็พัฒนาขึ้นให้ฟูลแบ็กได้เติมเกมสูงขึ้น วิ่งอ้อมปีก ขึ้นไปจนถึงสุดเส้นหลังของฝ่ายตรงข้าม และครอสเข้ามาในกรอบเขตโทษ นั่นคือลักษณะของแบ็กในยุคคลาสสิกที่เราได้เห็นกันจนชินตา การเติมอ้อมแนวรุกไปทางริมเส้นจนถึงด้านหลังนั้นเรียกว่า overlap เราจะเห็นแกรี่เนวิลและแบ็คแฮมเล่นกันแบบนี้บ่อยๆครับซึ่งการเล่นแบ็กแบบนี้เองก็ถูกนำมาใช้เรื่อยมา ในอิตาลีใช้ระบบ 4-4-2 Diamond หรือในสเปนใช้ 4-3-3 หรือจะพัฒนามาเป็น 5-3-2 หรือ 3-5-2 หรือว่า False Nine ก็ตาม แบ็กก็จะเล่นกันแบบนี้เรื่อยมาครับ อย่างที่เราเห็นโรเบโต คาร์ลอสและคาฟูในทีมชาติบราซิล หรือแม้แต่แอนดรูโรเบร์ตสันและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนของลิเวอร์พูลในยุคก่อนหน้านี้ครับ จนกระทั่งที่ในยุคของเป๊ป กัวร์ดิโอลาเข้ามาคุมบาเยิร์นมิวนิกตอนนั้นเนี่ยทีมมีฟิลิปลามและดาวิดอาราบาเป็นตำแหน่งฟูลแบ็กแต่ด้วยความที่ 2 คนนี้เป็นแบ็กที่นอกจากจะเล่นแบบแบ็กตามสมัยนิยมได้แล้ว ยังสามารถจ่ายบอลสั้น ตัดเกมเฉียบขาดและยิงไกลได้ พูดง่ายๆว่าเป็นแบ็กที่เล่นกองกลางได้นั่นแหละครับทำให้เกิด invert fullback ที่ตรงข้ามกับ overlap fullback ขึ้นมา ถ้า overlap คือวิ่งเติมอ้อมแนวรุกไปถึงริมเส้น invert ก็จะเป็นการวิ่งเข้ามาด้านใน เพื่อเพิ่มจำนวนคนในแดนกลางให้แน่นขึ้นแทน การให้แบ็กเข้ามามีบทบาทในแดนกลางมีหลากหลายประโยชน์ครับ อย่างแรกที่ชัดเจนคือมีประโยชน์ในการขึ้นเกม ทีมของเป๊ปเนี่ยเป็นทีมที่ขึ้นบอลจากแดนหลัง ดังนั้นการที่แบ็กอยู่ในจุดนั้นก็จะเพิ่มตัวต่อบอล ในการบิวอัพเกมขึ้นมาสู่แดนหน้าได้ นอกจากนี้หากพลาดเสียบอลไม่ว่าจะในแดนหน้าหรือว่าแดนกลางฟูลแบ็ก2คนที่เติมขึ้นมาก็จะสามารถช่วยสกรีนบอลตัดเกมหรือชะลอเกมรุกฝ่ายตรงข้ามได้ด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่เทคนิคของเป๊ปมักจะเป็นฝ่ายที่ได้ครองบอลมากกว่าอยู่เสมอครับนอกจากนี้การเพิ่มจำนวนตัวผู้เล่นในแดนกลางเนี่ยก็จะทำให้มีคนที่อยู่ในแถว 2 มากขึ้น ตัวผู้เล่นที่ทำเกมรุกก็สามารถเล่นได้อย่างสบายใจมากขึ้น กองกลางตัวรุกก็ดันสูงไปช่วยแดนหน้าได้มากขึ้น ส่วนริมเส้นก็จะถูก cover ด้วยปีกที่สามารถหักกลับเข้าในมายิงประตูได้อีก ซึ่งนั่นก็นำไปสู่ระบบในปัจจุบันนี้ที่การ cross บอลไม่ใช่หัวใจหลักเหมือนฟุตบอลในยุค 90 เลยครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีการเปิดบอลจากด้านข้างเลยนะครับ ถ้าไม่เป็นปีกที่เปิดป้อนก็จะมีกลางตัวรุกที่ขยับออกไปริมเส้นเปิดมา รวมถึงแม้แต่แบ็กเองก็ไม่ใช่ว่าจะยืนแช่เป็น invert อย่างเดียว บางจังหวะที่ทำได้ พวกเขาก็เติมขึ้นแบบเดิม ดันสูงไปช่วยปีกเปิดบอลก็ทำได้เช่นกัน เพียงแต่ในเกมเกมหนึ่งจะเห็นได้ไม่บ่อยครับ ถ้าเทียบกับยุคก่อน ทีมที่เล่นแบบนี้ครับก็จะเป็น 2 ทีมที่เป๊ปคุมนั่นแหละ คือบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ซิตี้แบ็กของซิตี้อาจจะไม่ได้เทพเหมือนลามหรือว่ากับอาราบา แต่เป๊ปก็ฝึกให้นักเตะเล่นในแบบที่ต้องการได้อย่างดี นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราไม่ค่อยได้เห็นแบ็กของซิตี้บุกขึ้นริมเส้นบ่อยนักในแต่ละเกมครับ แต่เรามักจะได้เห็นผู้เล่นอย่างเจ้าคันเซโลที่อยู่กับทีมมาก่อนหน้านี้ เป็นตัวที่เติมเข้ามาในแดนกลาง ยามที่ทีมบุกทั้งจ่ายบอลตัดเกม รวมถึงช่วยทำประตูได้บ่อยๆ หรืออย่างไคลวอลเกอร์ที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่แบ็กที่เก่งขั้นเทพ แต่พออยู่ในมือเป๊ปแล้วกลับกลายเป็นแบ็กแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกไปเลย ดังนั้นครับเมื่อเป๊ปเป็นผู้นำเทรนด์แล้วมันออกมาดี มันก็ย่อมมีคนหยิบมาศึกษาและก็ปรับใช้ทำให้ในปัจจุบันนะครับมีทีมที่เล่น Inverted Fullback กันมากขึ้น เราได้เห็นเอริกเทนฮากใช้งานลุคชอ หรือไทเรลมาลาเซีย ช่วยต่อบอลในแดนกลาง แม้จะทำได้ไม่ดีนัก จนต้องออกไปเปิดป้อนบ่อยกว่าก็เถอะ หรืออย่างเกมล่าสุดของลิเวอร์พูลที่พบกับลีดคล็อปก็ให้เทนหุบเข้ากลางมามากขึ้น จนสภาพกลายเป็นเหมือนกับกลางตัวรับอีกตัว นั่นคือตัวอย่างที่ทำได้ดีครับ จนครึ่งหลังหงแดงเนี่ยยิงประตูได้ถล่มทลาย สรุปแล้วนะครับ Inverted Fullback คือการให้ Fullback นะครับเติมเข้ามาที่กลางสนามแทนที่จะออกไปริมเส้น เพื่อครองเกมสร้างแรงกดดันในบริเวณกลางสนามทั้งการต่อบอลขึ้นเกม หรือแม้แต่การตัดเกม จนหากเจอทีมที่อ่อนกว่ามากๆ จะสามารถกดให้อีกฝ่ายนั้นอยู่ได้แต่ในแดนตัวเอง โดนบุกแบบโงหัวไม่ขึ้นได้เลย นั่นทำให้แบ็กยุคใหม่จะเก่งแค่เติมเกมมาเปิดบอลไม่ได้แล้วครับ แต่ต้องมีความสามารถที่มากกว่าเดิมด้วย อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่พัฒนาเทคนิคขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อทุกวันนี้ Inverted Fullback คือเทคนิคที่น่ากลัวของเป๊ปแต่มันก็เริ่มจะถูกแก้ทางได้แล้วนะครับ ไม่มีเทคนิคไหนยืนยงไปตลอดกาลถ้าเป็นแบบนั้นเราคงไม่ได้เห็นติกี้ตาก้าหรือ false nine แน่ๆ ในวันหนึ่งก็จะมีเทคนิคแบบใหม่เกิดขึ้นอีกให้เราได้ตื่นเต้นแน่นอนครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ